คลิปบรรยากาศแล้วก็น้องปลานะคะตอนนี้ก็เดินเล่นกับปลาไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ คลิปก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่ชม เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านขอบคุณเพื่อนๆที่คอย ให้กำลังใจนะคะ กับขี้วัวเท่าที่เราทำได้นะคะวิธีอื่นอาจจะดีกว่านี้ก็มีแต่เราทำไม่ได้นะคะที่เราทำประจำคือทำแค่นี้นะคะ ฝากชม วิถีชีวิตเกษตรกร อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเนาะ คุณมีหลักการอะไรอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คุยเล่นๆนะพี่คิดได้เพิ่งคิดได้ว่า เราจะไปบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะ เพื่อนเขาทำตามแล้วพอไม่ได้มาแล้วจะเกิดผลกระทบนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านขอบคุณเพื่อนๆที่คอย ให้กำลังใจนะคะ ดูได้เนาะดูเป็นคลิปสนุกๆไปกันแล้วกันนะคะไม่มีสาระนะคะ สาระไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหคุณมาบรรยายขนาดนั้นคลิปบรรยากาศแล้วก็น้องปลานะคะตอนนี้ก็เดินเล่นกับปลาไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ คลิปก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่ชมดูได้เนาะดูเป็นคลิปสนุกๆไปกันแล้วกันนะคะไม่มีสาระนะคะ สาระไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหคุณมาบรรยายขนาดนั้นนะอันนี้เราก็เพิ่ม ล้างดีกว่าอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะบอกว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะว่าคุณเอาหลักการอะไรมาพูดมาคุย ไม่ได้ซีเรียสนะคะแต่ว่า ดูได้เนาะดูเป็นคลิปสนุกๆไปกันแล้วกันนะคะไม่มีสาระนะคะ สาระไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหคุณมาบรรยายขนาดนั้นคลิปบรรยากาศแล้วก็น้องปลานะคะตอนนี้ก็เดินเล่นกับปลาไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ คลิปก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่ชมในแต่ละวันกลับบ้านทำงานกลับบ้านก็มาดูปลา ดูปลามีสาระมั่งไม่มีสาระค่ะ ตอนนี้กังวลเรื่องคลิปมีสาระในแต่ละวันกลับบ้านทำงานกลับบ้านก็มาดูปลา ดูปลามีสาระมั่งไม่มีสาระค่ะ ตอนนี้กังวลเรื่องคลิปมีสาระอันนี้เราก็เพิ่ม ล้างนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้ก็ทำสเปซสปะทำมาหลายปีแล้วนะคะ ถูกมั่งผิดมั่งอะไรประมาณนั้นนะคะไม่มีอะไรถูกผิดสำหรับเรามากเกิน ขอบคุณท่าน AI ที่ให้เราได้ เผยแพร่ความสนุกสนาน มีสาระมั่งไม่มี ขอบคุณค่ะ สาระ เกษตร ไม่ใช่เกษตร เอาไปแปลว่า อันนี้เราก็เพิ่ม ล้ำ คุณมีหลักการอะไรอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คุยเล่นๆนะ คุณมีหลักการอะไรอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คุยเล่นๆนะนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้ก็ทำสเปะสปะทำมาหลายปีแล้วนะคะ ถูกมั่งผิดมั่งอะไรประมาณนั้นนะคะไม่มีอะไรถูกผิดสำหรับเรามากเกินนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้ก็ทำสเปะสปะทำมาหลายปีแล้วนะคะ ถูกมั่งผิดมั่งอะไรประมาณนั้นนะคะไม่มีอะไรถูกผิดสำหรับเรามากเกินข้าม เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านขอบคุณเพื่อนๆที่คอย ให้กำลังใจนะคะ คุณมีหลักการอะไรอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คุยเล่นๆนะไป จึงไม่อาจจะแนะนำให้ เพื่อนที่อยากทำตามนะคะแต่ว่า ก็สามารถ ขอบคุณค่ะ ดีกว่าอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะบอกว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะว่าคุณเอาหลักการอะไรมาพูดมาคุย ไม่ได้ซีเรียสนะคะแต่ว่า ทำเล่นเนาะไม่ใช่ทำเล่นทำไปเรื่อยๆทำไปเพราะว่าเราอยากทำก็แล้วกันถ้าจะบอกว่าตัวเองเป็นความรู้มากขนาดนั้นนะคะ เราทำเพื่อคิดว่า สามารถเลี้ยงดูเราได้ดีกว่าอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะบอกว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะว่าคุณเอาหลักการอะไรมาพูดมาคุย ไม่ได้ซีเรียสนะคะแต่ว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้เราได้ เผยแพร่ความสนุกสนาน มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะคะดูน้องมอกำลังกินข้าวไม่ใช่กินข้าวนั้นพูดผิดแล้ว มอก็ ไม่ใช่มอนะคะควายน้องควาย กระทำ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านขอบคุณเพื่อนๆที่คอย ให้กำลังใจนะคะ คลิปบรรยากาศแล้วก็น้องปลานะคะตอนนี้ก็เดินเล่นกับปลาไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ คลิปก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่ชมกำลังกินหญ้าระหว่างค่ำนะ5 โมงกว่าแล้วถือว่าดูได้เนาะดูเป็นคลิปสนุกๆไปกันแล้วกันนะคะไม่มีสาระนะคะ สาระไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหคุณมาบรรยายขนาดนั้นดูได้เนาะดูเป็นคลิปสนุกๆไปกันแล้วกันนะคะไม่มีสาระนะคะ สาระไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่า โอ้โห คุณมาบรรยายขนาดนั้นกำลังกินหญ้าระหว่างค่ำนะ 5 โมงกว่าแล้วถือว่าค่ำ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆที่คอย ให้กำลังใจนะคะ ดีกว่าอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะบอกว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะว่าคุณเอาหลักการอะไรมาพูดมาคุย ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ว่า นิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็ทำสเปะสปะทำมาหลายปีแล้วนะคะ ถูกมั่งผิดมั่งอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่มีอะไรถูกผิดสำหรับเรามากเกินค่ะ อันนี้เราก็เพิ่ม ลำ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้เราได้ เผยแพร่ความสนุกสนาน มีสาระมั่งไม่มี ขอบคุณค่ะ อันนี้เราก็เพิ่ม ลำ ทำเล่นเนาะไม่ใช่ทำเล่นทำไปเรื่อยๆทำไปเพราะว่าเราอยากทำก็แล้วกัน ถ้าจะบอกว่าตัวเองเนี่ย ยังไม่ได้ให้อาหารนะคะ คงไม่ได้ให้อาหาร เพราะว่าจะไปรับบุตรแต่ว่าแวะมาบ้านก่อนเนาะ คลิปสนุกสนานนะคะ เลี้ยงปลากันที่คิดได้เพิ่งคิดได้ว่า เราจะไปบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะ เพื่อนเขาทำตามแล้วพอไม่ได้มาแล้วจะเกิดผลกระทบนะสาระมั่งนะคะ ดูน้องมอกำลังกินข้าวไม่ใช่กินข้าวนั้นพูดผิดแล้ว มอก็ ไม่ใช่มอนะคะ ควายน้องควาย ขอบคุณท่าน AI ที่ให้เราได้ เผยแพร่ความสนุกสนาน มีสาระมั่งไม่มี วิถีชีวิตเกษตรกร อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเนาะ ในแต่ละวันกลับบ้านทำงานกลับบ้านก็มาดูปลา ดูปลามีสาระมั่งไม่มีสาระค่ะ ตอนนี้กังวลเรื่องคลิปมีสาระ วิถีชีวิตเกษตรกร อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเนาะไป จึงไม่อาจจะแนะนำให้ เพื่อนที่อยากทำตามนะคะ แต่ว่า ก็สามารถเกษตรเดี๋ยวก็จะบอกว่า คุณมีความรู้มากพอหรือยังเราไม่มีดูได้เนาะดูเป็นคลิปสนุกสนุกไปกันแล้วกันนะคะ ไม่มีสาระนะคะ สาระไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่า โอ้โห คุณมาบรรยายขนาดนั้น คุณมีหลักการอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คุยเล่นๆนะไป จึงไม่อาจจะแนะนำให้ เพื่อนที่อยากทำตามนะคะ แต่ว่า ก็สามารถกินหญ้าระหว่างค่ำนะ 5 โมงกว่าแล้วถือว่า ขอบคุณค่ะ ละ เกษตร ไม่ใช่เกษตร เอาไปแปลว่า วิถีชีวิตเกษตรกร อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเนาะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้เราได้ เผยแพร่ความสนุกสนาน มีสาระมั่งไม่มีในแต่ละวันกลับบ้านทำงานกลับบ้านก็มาดูปลา ดูปลามีสาระมั่งไม่มีสาระมั่ง ตอนนี้กังวลเรื่องคลิปมีสาระ ยังไม่ได้ให้อาหารนะคะ คงไม่ได้ให้อาหารเพราะว่าจะไปรับบุตรแต่ว่าแวะมาบ้านก่อนเนาะ คลิปสนุกสนานนะคะเลี้ยงปลากัน ทำเล่นเนาะไม่ใช่ทำเล่นทำไปเรื่อยๆทำไปเพราะว่าเราอยากทำก็แล้วกันถ้าจะบอกว่าตัวเองเนี่ย ยังไม่ได้ให้อาหารนะคะคงไม่ได้ให้อาหารเพราะว่าจะไปรับบุตรแต่ว่าแวะมาบ้านก่อนเนาะ คลิปสนุกสนานนะคะเลี้ยงปลากันคลิปบรรยากาศแล้วก็น้องปลานะคะตอนนี้ก็เดินเล่นกับปลาไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ คลิปก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่